กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม EDITTY นะ ซึ่งวันนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map Elevator จะพูดเบาทำไมวะเนี่ย โอเคทุกท่าน map นี้เนี่ยมันเป็น map สุ่มเหตุการณ์ต่างๆในลิฟต์นะครับผม ซึ่งหลายๆคนคงเคยเล่นนะครับ แต่ว่าที่ผมเข้ามาเล่นวันนี้เพราะมันมีอัปเดตทุกท่าน อัปเดตใหม่เสียงอะไร โอ้ทุกท่าน ไม่นะนี่มันคือพี่โต
ทำไมมึงรู้ว่ากูคือพี่โต
โอ้ดูกล้ามมัดนี้ของคุณสิมันน่ากอดจัง <laughs> โอเค อุ้ย ทุกท่าน เจสันครับผมนี่นะครับ มันจะสุ่มเหตุการณ์ต่างๆนะ รอบนี้เราเจอเจสัน เดี๋ยว แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้คอยาว โอ้โห คอโคตรยาว แล้วก็คนนี้ตัวโคตรผอมทุกท่าน เขาน่าจะไปประสบอุบัติเหตุมานะครับ
เหมียว
ทุกท่านครับ ลิฟต์จะเปิดแล้ว ฟึบ โอ้สามสาว Powerpuff Girl ครับผม มันเหมือนมากนะทุกท่าน แต่ผมจำไม่ได้นะว่ามันมีสีอะไรบ้าง โอ้โห เต้น โอ้โคตรน่ารัก อู้ขยับเข้าไปครับผม มันเหมือนอะไรสักอย่างทุกท่าน ทำไมมันมี เจ้าแมวไปด้วย มันจะมีผมไหมเนี่ย มันมีตัวผมหรือเปล่าทุกท่าน ไม่น่ามีนี่ครับ เดี๋ยวนะ Factory คืออะไรอ่ะ ลองเข้าไปหน่อยนะครับ โอ้ ส่งผมไปด้วย สวัสดีครับอ่ะ แล้วกู เอ้า ชิบหาย ผมโดนส่งมาทุกท่าน แล้วผมก็ได้ทรงผมของใครมาก็ไม่รู้นะครับ
โอ้โหน่ารักไหมคะ
<laughs> โหทุกท่านเกือบตายนะครับตะกี้โถเข้าไปตรงนั้นแล้วมันจะดัดแปลงเราเป็นท่าเต้นนะครับ โอเค ลิฟต์จะเปิดอีก3วิ2 1มีอะไรโอ้ผมเป็นพี่บิ๊กโบทุกท่านโอ้ออกไปบิ๊กโบมาแล้วเดินชนหลบหลบหลบโอ้มีเจ้านูบมาเคารพด้วยครับทุกท่าน โอ้พวกนูบมาสู่ฮกเราเนี่ยครับน่าจะแข่งวิ่งกันหรือเปล่า
เฮ้ย เธออย่ามายิ่งแข่งกันสิ
เธอนั่นแหละหลบไปไอ้เจ้าอ้วน
โอ้โหพูดเหมือนเธอไม่อ้วนเลยนะ โอ้โหทุกท่านดูข้างหลังโคตรเท่ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะนำกองทัพไปเองบิ๊กโบนี่มันเป็นชื่อของเกม Trail Runner นะทุกท่านถ้าเกิดใครเคยเล่นนะครับจะรู้จักกันดีโอ้โอเคครับผมเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรเลยตะกี้แค่วิ่งปกตินี่ครับแล้วผมงงอย่างหนึ่งคือพี่โตนี่เขายืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่ไปไหนเลยนะครับผมโอ้ยน่ารักโอ้ยดูกล้ามตูดพี่โตตูดโคตรใหญ่ต่อไปจะเป็นอะไรนะ1วิ25โอเคทุกท่านออกไปได้ครับผมทีวีช่อง7สีเอาทีวีดูไม่ได้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทุกท่านครับ ตะกี้มีผู้หญิงเดินมาเดี๋ยวผมถอยก่อนผมหลอน ผู้หญิงเขาเดินมาเรื่อยๆครับรู้สึกว่าเขาจะหันหลังนะครับหันหลังให้เรานะเฮ้ยเดี๋ยวกลัวอ้าวไฟดับทุกท่าน วิ่งเข้าลิฟต์ก่อน <laughs> ไม่นะทุกท่านมันจะกินผมแน่ๆเลยเพื่อนตายแล้วนะครับผมเฮ้ยโอเคครับทุกท่านตะกี้ผมตายผู้หญิงเนี่ยครับโอ้โหผู้หญิงเขาเป็นผีนะแล้วเขามาตามหลอกหลอนเรานะครับซึ่งผมงงอย่างเดียวว่าผมไม่ได้เล่นแมปผีนะทำไมมันมีอย่างนั้นเนี่ยเราเดินต่อไปเรื่อยๆดีกว่านะ ตรงนี้โอ้โปเกมอนนั่นคือนัตสึดากุนิว ใช่ที่ไหนเราคนละเรื่องโอเคครับผม โอ้อ้าวจับ EDITTY มาส่งอะไรเข้าไปดีทุกท่านผมไม่ค่อยได้ดูทอร์นาโดนี่ก็มาดิครับหมุนติ้วติ้วเจ้าคอยาวเจ้าคอยาวจะส่งอะไรให้ผมทุกท่านโอเค ส่งพายุคืน โอ้เราส่งอะไรไปอีก rock slide นะครับ rock slide โอเค rock slide ก้อนหินตกลงมาทับเดี๋ยวนะทำไมมันเป็นผมล่ะทำไมคนอื่นไม่ได้ไปชนะครับผมโอ้โหชนะเป็นไงล่ะซาโตชิชนะแล้วทุกท่าน ดีใจอะไรวะเนี่ยทุกท่านผมกลัวลิฟต์ต่อไปเป็นผีอะถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องผีผมจะไม่เข้าไปแล้วนะอันนี้เป็นหลุมดำนะครับผม black hole โอ้ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งทุกท่านเขาบอกว่าเวลาเราเข้า black hole เนี่ยมันจะเปรียบเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นยาสีฟันนะครับแล้วถูกบีบออกมานะทุกท่านทุกท่านลองจินตนาการภาพดูภาพมันก็ขยายไปโอเค เราหลุดเข้า black hole แล้วนะครับผมนะแค่นี้นะโอ้ black hole รู้สึกว่าเพื่อนแต่ละคนนี่เขาจะมีการแต่งตัวที่โคตรเท่นะครับคนนี้โคตร cool อ่ะทุกท่าน โอ้โหอันนี้อะไรเอ่ยอ๋ออันนี้ผมเคยเจอมันจะเปลี่ยนเป็นอาหารนะครับโอ้อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แฮมเบอร์เกอร์เป็นรูปธงชาติหรือเปล่าอ้าว what ทำไมมีเสียงคนตายโอ้ไม่นะทำไมเธอตาย <laughs> เฮียทุกท่านโอ้โหไม่มีอะไรต่อใช่ไหมมีแค่นี้นะครับเรามายืนคุยกับพี่โตดีกว่าหวัดดีครับพี่โตหวัดดี โอ้โห เสียงพี่โตโคตรน่ากลัวทุกท่านโอ้โหมีพี่โตยืนอยู่ในนี้ผมว่าเท่ดีนะครับแบบเขาสร้างสรรค์ดีเนาะผมดูร้านค้าแป๊บ ร้านค้ามีขายคุกกี้เดี๋ยวนะมันเอามาทำอะไรได้ครับเนี่ยพวกคุกกี้มีชุดได้ด้วยกด1ซิท มีการนั่งโอ้โห ท่านั่ง
โคตรเท่เลย
โอเคทุกท่านไปเราไปกันดีกว่าอันนี้เป็นอะไรฮะดูหน่อยนะมันเป็นประตูนะครับผมเธอหลบนะเธอระวังทุกท่านมีเสียงไขประตูครับผมจะยืนแอบอยู่ตรงประตูผมกลัวโอเคครับผมมันไขประตู แล้วไงต่อไม่มีอะไรเอ้ย สวยงามทุกท่าน What the fuck โอ้อยู่ดีทำเราตกไปนะครับผมมันเป็นกับดักนะโอเคทุกท่านรีบเปิด ชิบหายแล้วพี่โต ผมอยู่ด้วยพี่โตบอกแข็งแกร่งไม่กลัวอะไรโอ้เดี๋ยวนะ มีคนพูดอะไรครับผม ทุกท่านเสียงเงียบไปแล้วครับผม พี่โต ไม่นะพี่หัวเราะใส่ผมเหรอตะกี้ นั่นไงผมโดนพี่โตตุ๋ยโต โอ้ไม่ใช่โอเคโอ้ข้างหลังเป็นอะไรครับเนี่ย โอ้น่ากลัวโอ้เฮ้ยโดนจับกินไม่นะไม่อ้าวเรียบร้อยแต่ครับทุกท่านโอ้โหพี่โตอยู่ทำไมไม่ช่วย
กูมีหน้าที่เต้นอย่างเดียว
<laughs> เอาแล้วเพื่อนแต่ละคนของเราก็ตายนะครับผมค่อยๆทยอยตายกันไปนะโอเคครับเดี๋ยวรออีก1วิประตูก็จะเปิดแล้วมันจะเป็นแมปอะไรโอ้ UFO ครับผมโอ้ไม่นะ
เอามาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่
โอ้โหแล้วอยู่กลางพีระมิดครับผม โอ้โห เอ้าแล้วเด้งกลับมาที่เดิมทุกท่าน โอเคฮะผมจะพยายามบังคับตัวให้อยู่นิ่งๆนะครับแต่ตอนนี้
โคตรวินหัวเลย
โอเคทุกท่านโอ้ อ้าวเรียบร้อยตายครับน่าจะตายกันหมดนะผมว่าไม่น่ามีใครรอดตายกันหมดจริงๆด้วยครับผมเข้าลิฟต์แล้วทุกท่านให้มันส่งเราไปหาพี่โตกัน โอ้มีเสียงรถตำรวจนะครับอู้ไม่นะ คุณตำรวจอย่าคนนี้เขาบอกแดงแดงแปลว่าอะไรไม่รู้อาจจะพูดถึงชื่อคนไทยนะครับคุณแดงอ้าวเรียบร้อยทุกท่านโดนตำรวจฆาตกรรมครับผมอันนี้อะไรขอออกไปดูหน่อยโอ้งานจิตรกรอันนี้ไม่น่าจะใช่การฆาตกรรมนะครับมาพวกเธอถ่ายรูปไว้เดี๋ยวผมเป็นช่างกล้องเองแชะโอ้สวยมากคนนี้เธอหน้านิ่งจังทำหน้าให้มันมันๆหน่อยดีมาก <laughs> โอ้สั่งได้สั่งให้เต้นก็ได้โอ้ทุกท่านผมเคยเจอเจ้านูบนี่มามันจะอ้วกใส่เรานะครับอ๋อ โอ้โห แล้วผมรับเต็มๆแล้วเอาพี่โตมารับพี่โตโอ้พี่โตเปื้อนแล้วทุกท่านโอเคครับทุกท่านก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมจะปิดคลิปในนี้เลยแล้วกันนะ โอเคครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย มันมาทางไหนของมันวะเนี่ยโอเคทุกท่านบาย